นี่หลวงปู่ทวดนะครับแบบดำๆมาลักษณะอย่างนี้เขาเรียกเนื้อนวะแล้วก็ <laughs> อันนี้ลมดำออกจะดำอย่างนี้ดำแบบโอ้โหดำตึ๊บเลยหนาตึ๊บเลยนะครับเนี่ย องค์นี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลังเตารีดอีกองค์หนึ่งครับแต่องค์นี้หลังเรียบนะครับ หลังแบบเตารีดจริงๆครับหลังแบบก็มีองค์เดียวที่ถ่ายไปเมื่อกี้ นอกจากนี้ก็จะเป็นหลังแบบ เรียบหมดเลยเพราะหลังแบบผมก็มีแค่องค์เดียวครับ นี่ก็คือศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนน องค์นี้ก็สภาพรู้สึกจะใช้น้อยนะครับครูบาอาจารย์ ดูลักษณะคราบลมดำนี่หนาตึ๊บเลยนะครับ องค์นี้หนามากนะครับครูบาอาจารย์ ครับให้ได้ดูให้ได้ชมกัน จากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับดูยังไงยังไงก็อย่าลืมนะครับ ให้เห็นใจผมหน่อย ผมอุตส่าห์ทุ่มเทพระที่สะสมมาทั้งชีวิต ทั้งหมดเลยนะครับ ให้ท่านได้ดูไป ก็จำนวนโหหลายร้อยคลิปเลยนะครับ เพราะเป็นพระที่ผมสะสมมาทั้งชีวิตเป็นพันๆองค์ในพระยุคต้นหรือว่ายุคกลางตอนต้น อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในยุคกลางตอนต้นนะครับครูบาอาจารย์ไม่ใช่ยุคต้นนะครับ ครับ แต่ก็ถ่ายทำให้ท่านได้ดูกันสลับไปกับพระ หลวงพ่อเงินกับหลวงปู่สุขนะครับเพราะว่าพระหลวงพ่อเงินกับหลวงปู่สุขผมมีจำนวนมากนะครับ ก็เลยมาถ่ายทำหลวงปู่ทวดท่านจะได้แบบแก้เซ็งเห็นว่าผมถ่ายแต่เฉพาะหลวงพ่อเงินมีแต่หลวงพ่อเงินเลย <laughs> ก็สลับมาถ่ายหลวงปู่ทวดให้ปะปน กับ หลวงพ่อเงินกับหลวงปู่สุขบ้างครับ ก็ตอนนี้ก็ถ่ายหลวงปู่ทวด วัดช้างให้หลังเตารีดมาสลับกับ หลวงพ่อเงินกับหลวงปู่สุขไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเห็นจะไม่สมควรต้องถ่ายแต่ว่า หลวง ปู่ทวดหลังเตารีดนี่ก็เป็นพระยุคต้น ครับไอ้ยุคกลางตอนต้นนะครับ ก็ถ่ายทำให้ดูปีศูนย์ห้าถือว่ายุคกลางนะครับตอนต้นเลยนะครับเพราะเรานับตั้งแต่ ปีศูนย์หนึ่งลงมานี่ถือว่าพระยุคกลางครับ ก็ถ่ายทำให้ได้ดูกันเลยรวดเดียวนะครับ ผมจะ ถ่าย หลังเตารีดสิบองค์เลย แล้วก็มีเนื้อมิกพัดแค่หนึ่งองค์เท่านั้นครับนอกนั้นเป็น หลวงปู่ทวด หลังเตารีดปีศูนย์ห้าหมดเลยนะครับ ทั้งหมดที่มีอยู่ก็ สิบสามองค์ถ่ายไปแล้วสามวันนี้ และไว้ชุดนี้ถ่ายรวดเดียว สิบองค์เลยนะครับ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากันครับ พ่อแม่ครูอาจารย์ศึกษาแบบไหนก็แล้วแต่นะครับว่าถนัด แบบไหนแบบจุดเป็นจุดตาย จากเกจิอาจารย์หรือว่าเซียนอื่นๆเขาก็ลองมาจับดู แท้เก๊อะไรยังไงอะผม ก็มีผมก็ถ่าย ว่าแท้ในสายตาของเซียนข้างถนน อย่าดูถูกนะครับเซียนข้างถนนนี่นะครับเป็นเซียนแนวหน้านะครับครูบาอาจารย์ เพราะเราไปกันทุกที่นะครับ ไปทุก สถานที่ที่ว่าทั่วประเทศไทย นี่คือชีวิตของ เซียนข้างถนนนะครับ ก็ถือว่าเป็น ถ้าเป็นนักรบก็อยู่ในแบบว่า ชายแดนเลยนะครับอยู่ ใน สงครามเลยนะ <laughs> อยู่ในสงครามเลยนะออกรบจริงๆครับไม่ได้อยู่แนวหลังนะครับอยู่แนวหน้าเลยนะครับเซียนข้างถนนนะครับสะสมมานะครับก็ถือว่าน้อยนะครับครูบาอาจารย์เพราะว่าพระ ศึกษามาหรือสะสมมาตั้งห้าสิบกว่าปีนะครับ ขนาดนี้แบบพันกว่าองค์นี่ผมถือว่าน้อยนะ พระยุคต้นนะครับพันกว่าองค์นี้ยังน้อยนะผมว่า <laughs> แต่ถ้าจริงๆมันน่าจะเยอะกว่านี้เพราะว่าปล่อยไปก็เยอะแต่ก็ไม่ค่อยได้ราคาหรอกครับ นี่ก็คือชีวิตของเซียนข้างถนนปล่อยพระไปก็ราคาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ครับก็เลยสะสม มาเก็บมาเพราะเสียดายพระ ที่ปล่อยไปก็เป็นพระย่อยซะส่วนใหญ่ พระหลักๆก็ปล่อยน้อยเพราะไม่มีใครซื้อ ราคาแพงๆอย่างเขาครับ ก็เลยท้ายเก็บไว้ครับ นี่ก็คือหลังเตารีดพระยุคกลางตอนต้น คือปีศูนย์ห้าหลวงปู่ทวด วัดช้างให้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับกรุณาสงสารเกียงข้างถนนทำสเปะสปะไปตามเรื่องแต่ถือว่าให้ท่านดูที่ ออ องค์พระเป็นหลักนะครับอย่าไปดูที่อื่น ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับครับ